เรื่องเขา
เปล่า
เรื่องโต
เปล่า
เอ้า
ไปคุยเฉย
เอ้า ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่บอกเขา
ๆก็ตอนแรกก็แกล้งกันเล่นๆวิ่งมาอยู่ในห้องน้ำแล้วทีนี้พอเขาบอกจะเข้ามาใช่ไหม
ที่เขาปีนประตูนะ
จะเข้ามาแชทกับมึงก็รีบปิดประตูไงปิดหน้า ตึ้งแล้วก็แต่เขาก็พูดอะไรกัน ก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งออกมา แล้วเขา กลับไปรอบนึงก็ยัง
แกก็งอเขาสิ
ไหน อ้าวฉันผิดเหรอ
เออ
ก็เขาบอกเขาไม่ได้เป็นไรอ่ะ
แอบมองในกระจกนะ
ฉันผิดเหรอ
เห็นนะเมื่อกี้
เกลียดใจเกลียดใจ เกลียดใจ
ไป หันไปเอาตบตา ฉันอีกแล้ว
จังหวะดีสุดฤทธิ์ เห็นไม่ได้
หันไปตึ้ง
ไหนบอกไม่โกรธไง
อะไรใครโกรธอะไร
ไหนบอกไม่โกรธไง
ใครโกรธอะไร
ไหนบอกไม่โกรธไง
โกรธอะไร
ไปประชดกันประชด
ไม่โกรธใช่ไหม
ทำมากไง
โกรธอะไรมีอะไรทำอะไรให้โกรธ
ดีกันเถอะนะ
ไม่มี
อ้วน
อุ้ยอุ้ย
เอา
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้คือไงวะคือให้ดีขึ้นหรือให้ไง
เร็วเร็วหายดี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 
โอ้คันอ่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยคันทั้งคืน จริง ไม่ได้โกรธพูดจริง
ยังไม่ง้อแล้วนะจบแค่นี้จบเลยนะ
แล้วแต่จะคิดสิ
อ้าว
ไม่จากจริง
ดีกันก่อนเร็ว
ดีกันอะไรเราไม่ได้โกรธจริง
เอาไม่ได้ก่อน เฮ้ยจะเป็นไรก็พูดสิ
ไม่เหลือใคร ไม่รู้แล้ว
อะไรก็พูดสิ
ฮะ ไม่เป็นไรเลย ก็แค่งงว่าเป็นอะไรกันสองคน
เปล่า
ไม่เนี้ยความลับที่เป่งเลยวะ ใช่ปะวะพี่น้องเป้าวะ มีแรงพูดกันอ้อยรวมมีแรงพูดกันเป้าวะ
ถามมุกดิ ทำไมต้องมาโกรธเราเลยไม่โกรธมุก
โกรธทั้งคู่อ่ะ
ก็ยังคุยกับมุกอยู่นี่
ก็คุยมัน buddy นี่
ฉันผิดเหรอแตงไทย
ไม่ผิด
ต้องเขาโกรธจนไหน
ฉันไม่รู้ เธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ อีกทีอยากให้รู้อีกที อยากให้รู้อะไร อยากให้รู้ว่ารักเธอ อยากให้รู้ว่ารักเธอ
โอ๊ยแกล้างน้ำเปล่าก่อนรอบนึงสิแนน
เดี๋ยวก่อน
ฉันก็อยากล้างน้ำเปล่ารอบนึงอ่ะแต่ฉันไม่อยากโยนไปโยน
ก็รักเธอ ว่ารักว่ารักเธอ
เดี๋ยวล้างให้
แทนที่จะเขียนหลังอะ ทายาให้มันดีกว่าเพราะว่า
ถ้าอะไรจะนอนแล้วเหรอ
เออ
อ่ะอันนี้คือครั้งที่ทุกคนอาบน้ำแล้วเหรอ
เปล่าเราไม่น่า
หึ ทำไมอ่ะ
แสบอะ เวลาอาบมันแสบหน้าแสบผิว
กี่วันนะ2 วันแล้วก็คือไม่อาบ2
3วัน
วัน
อาบตอนเช้าไง
นี่กันนอน
ไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆโอ๊ยโดนอะไรเนี่ย อ๋อนึกว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรลงไปแล้วนะ
บอกก่อน
ไม่มีอะไรคุยเรื่องเข้าไปค่ะ
บอกไม่บอก
บอก
จะบอกไม่บอก คุยอะไรกัน ทำไมต้องมีความลับวะ
ไม่มีความลับ
บ้านเรียกความลับ
เอาก่อนที่ปิดประตูใส่หน้าใช่ไหม
พูด พูด แป๊บนึง
ดูอีกแล้ว
นั่นหรือสิ
อ๋อ
ก็
คุยกับผู้ชาย
ฮะ ฮะ ฮะ
อะไรอะไร
อันนี้ที่เธอบอกเราอยู่เหรอ
อะไร
อ๋อปาก
อะไร
โอ้ยเป็นลม
เฮ้ย
เปล่าไม่มีอะไร ที่ผมบอกกูว่าไง
อ๋อ บอกว่า เรา คิดว่าเรา เออแต่ว่ามัน ความรู้สึกมัน เกิน ที่ตั้งไว้แล้วทำไงดี มัน เริ่มจะเสียสมาธิ ก็แค่นั้นเอง มุกก็ไม่ได้ให้คำตอบหรือว่าช่วยอะไรได้เลย
อ่ะ บัวอะไร
มุกบอกว่า ฉันก็ไม่รู้เธอเหมือนกัน เธอก็ ลองดูอะไรอย่างนี้
ลองดูนี่ work ช่องไหนวะแปลว่าอะไรแปลเป็น
แค่เนี้ย
ลองดูคืออะไร
ไม่รู้ฉันแค่ถามมุกว่าให้ฉันลดลงมาหรือจะให้ฉัน หยุดหรือยังไงก็ไม่รู้มุกก็บอกว่า ก็บอกไม่ได้ก็ต้องดูไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรเลย
แค่นี้
อืม แล้วทำไมต้องอยากรู้ฉันมันปีกันนะ
เอ้าก็ดูดิหายไปตั้งนานตะโกนเรียกก็ไม่ตอบ
ก็มุกบอกว่าให้เงียบอ่ะ
เดี๋ยวไปเตะประตูเลย
นะ
เดี๋ยวไปเตะประตูก่อน
อืม
วันหลังไม่เอานะ ตกใจ
ว่า
ตกใจไหมครับ
ผมยาวแล้ว
ใช่ไง